สวัสดีครับ วันนี้ศูนย์มือทำจะมาแนะนำการทำลวดรับถ้วยน้ำยาง เป็นการลดต้นทุนในการผลิตให้แก่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง เราจะมีวัสดุอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรมาดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราไปหาท่อ พี วี ซี ขนาด ห้า นิ้วนะครับ เป็นท่อ พี วี ซี เก่าๆก็ได้นะครับ เสร็จแล้วได้ท่อ พี วี ซี ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้า นิ้วเรามาตัดให้ได้ความสูงสัก สี่ นิ้ว ได้ความสูง สี่ นิ้ว เราวัดจากขอบลงมาสัก หนึ่ง นิ้ว เจาะรูนะครับ เจาะรูโดยใช้สว่านไฟฟ้า ถ้าไม่มีสว่านไฟฟ้าเราจะใช้เหล็กแหลมหรือตะปูเผาไฟแล้วก็มาเจาะก็ได้นะครับ เจาะสองรูนะครับ แต่ละรูให้ห่างกัน สอง นิ้ว นะครับ ทีนี้เมื่อเราได้ท่อ พี วี ซี เรียบร้อย ต่อไปให้เราหา หาไม้ ไม้แผ่นหน้าหกนะครับ หาไม้แผ่นหน้าหกประมาณห้าหน้าหก เมื่อเราได้ไม้แผ่นหน้าหกมาแล้ว หาความยาวมาสักหนึ่งฟุตนะครับ หาความยาวมันสักหนึ่งฟุต อันนี้เป็นไม้ยาว เพราะว่าผมเอามาทำเพื่อเป็นการสาธิตแค่นั้นนะครับ เราหาไม้แผ่นมาได้แล้ว เราก็เอาท่อ พี วี ซี เมื่อกี้ที่เราตัด เรามาวางลงไป มาร์กทำเครื่องหมายนะครับ ได้เครื่องหมายเรียบร้อย เราก็จะหาตะปู หาตะปูสี่นิ้วอ้วนนะครับ มาตอกลงไปที่เรามาร์กไว้ ตอกลงไปสักสามตัว ตอกลงไปสามตัวแล้ว ทีนี้เราก็เอาท่อ พี วี ซี ที่เราเจาะรูเมื่อกี้ มาวางลงไป ตามเครื่องหมายที่เรามาร์ก ก็หาตะปูสี่นิ้วอีกสองตัว สองตัวนี้แนะนำให้ตัดปลายแหลมนะครับ เพราะว่าป้องกันการ อันตรายที่จะเกิดจากปลายแหลมของตะปูนะครับ ทีนี้เราก็มาใส่ในรูสองรูที่เราเจาะไว้เมื่อกี้ แนะนำให้ใส่จากข้างในนะครับ แนะนำให้ใส่จากข้างใน ใส่ข้างในออกไปนะครับ แต่ละตัวของตะปูให้ห่างให้ยื่นออกไปจากขอบท่อ พี วี ซี ข้างละสองนิ้วนะครับ ข้างละสองนิ้ว เมื่อกี้ที่แนะนำให้ใส่ไปจากข้างในออกไปข้างนอก เพราะว่าเราจะได้เหลือหัวตะปูไว้ข้างในเป็นการยึด เกาะกับปูนนะครับ เพราะว่าเมื่อเราเสร็จขั้นตอนนี้แล้ว ต่อไปเราจะใช้ปูนซีเมนต์ ผสมทราย มาเทลงไปในตัวนี้ ซึ่งเป็นเราใช้เป็นแบบนะครับ นี่เป็นขั้นตอนในการสาธิต ต่อไปเรามาดู ที่สำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คืออุปกรณ์ที่เราทำเสร็จเมื่อกี้ที่เราเตรียมเราเทปูนเสร็จเรียบร้อย ต่อไปเราจะมาดูขั้นตอนวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นการทำที่รับถ้วยนะครับ ที่รับถ้วย อันดับแรกให้เราไปหาซื้อเหล็กขาวนะครับ เหล็กขาวนี้หาซื้อได้ตามร้านค้าวัสดุทั่วๆไปนะครับ จะใช้เหล็กขาวเบอร์สิบสี่นะครับ เบอร์สิบสี่ เราตัดความยาวแปดสิบเซนติเมตรนะครับ ได้เรียบร้อยเราก็มาทาบกับ อ่าแม่แบบนะครับตัวนี้แม่แบบทาบเข้าไปโน้มเข้าไป เสร็จแล้วก็พับลงมาข้างล่างนะครับ พับลงมาข้างล่าง อ่ามันยังไม่แน่นไม่แน่นเราก็จะใช้ครีมนะครับใช้ครีมใช้ครีมหมุนอีกรอบหนึ่ง ใช้ครีมหมุนเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็ เราก็เอา เหล็กที่มันโผล่นะครับ เอาลงไปข้างใต้เหล็กตัวนี้ตะปูตัวนี้ เอาไปไว้ข้างใต้แล้วก็โน้มขึ้นไปข้างบน ม้วนกลับลงมาข้างล่างทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับเอาไว้ข้างใต้ ดึงขึ้นมาข้างบน โน้มลงไปข้างล่าง อ่าทีนี้เราก็จะได้เราก็จะได้เป็น ตัว รับถ้วยน้ำยางอ่าเราจะได้เป็นตัวรับถ้วยน้ำยาง ไอตัวนี้นะครับเราจะได้ ฐานรับถ้วยน้ำยางเหมาะกับถ้วยขนาด หนึ่งพัน ซีซี หรือว่าหนึ่งลิตรนะครับแต่ถ้าเราต้องการจะใช้กับถ้วย ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เราจะใช้ ท่อ พี วี ซี ตัวเสริมนะครับท่อ พี วี ซี ตัวเสริมเราจะตัดมาสักสองนิ้วนะครับสองนิ้วเรามาผ่าผ่าแล้วก็เรามาสวมเข้าไปกับตัวเดิม นะครับ มาสวมเข้าไปกับตัวเดิมเราก็ใช้วิธีการทำเหมือนเดิมนะครับเสร็จแล้วมันจะออกมา อ่าเป็นที่รับถ้วยน้ำยางเหมาะกับถ้วย หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี โอเคครับนี่คือขั้นตอนในการทำ อ่าที่รับถ้วยต่อไปเราจะมาดูวิธีการทำไอ้ ลวดสปริงนะครับลวดสปริงลวดสปริงตัวนี้ใช้สำหรับยึดกับต้นยางพารามาดูวิธีการทำครับ วิธีการทำลวดสปริง อันดับแรกเราต้องเตรียมวัสดุอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ของเรามี สว่านไฟฟ้าเราต้องเอามายึดก่อกับแท่นกับฐานให้แน่นหนาถาวร แล้วทีนี้ไอ้ตัวนี้ เราจะไปหาซื้อเหล็กตาม ร้านขายวัสดุก่อสร้างนั่นแหละครับตัดมาสักสิบนิ้วสิบนิ้วนะครับเราจะเป็น ขนาดหกหุนนะครับขนาดหกหุนมาสักสิบนิ้วสิบนิ้ว เราวัดมาจากปลายมาสักสี่นิ้วสี่นิ้วให้ลงกลึงเข้าเจาะรูให้แล้วก็ขวางเหล็กโผล่ออกมาหน่อยเพื่อเป็นตัวเกี่ยวลวดนะครับอ่านี่เรียบร้อยขั้นตอนในการ ทำอุปกรณ์ไปหาซื้อเหล็กหกหุนมาเจาะรูขวางเหล็กเสร็จแล้วก็เอามาใส่กับ สว่านนะครับสว่านอันนี้ผมสาธิตให้ดูแต่ตัวนี้ผมทำไว้เรียบร้อยแล้วอันดับแรกเรามาดูวิธีการทำก่อนทำเราสาธิตเครื่องมือ เช็คเครื่องมือ โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยทีนี้วิธีการทำนะครับ วิธีการทำ วิธีการทำเราก็จะต้องไปหาซื้อลวดขาวนะครับ ตามร้านค้าวัสดุ การก่อสร้างนะครับเป็นลวดขาวเบอร์สิบหกนะครับลวดขาวเบอร์สิบหก เราได้ลวดขาวเบอร์สิบหกมาแล้วเรามาตัดให้ได้ความยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตร ได้มาแล้วเราก็ใส่เข้าไปใน ในหัวสว่านนะครับที่เราเตรียมนี้ไว้ เกี่ยวเข้าไป กับเหล็กที่เราเตรียมไว้นะครับ อ่าทีนี้เราก็จะมาหมุนทดลองหมุน อ่า นี่ครับนี่ครับ โอเคแค่นี้เราก็จะได้ ตัว ลวดสปริงนะครับลวดสปริงสวยงามครับเอาไปยึดก่อกับ ต้นยางพาราแล้วก็ห้อยกับถ้วยนะครับอ่าเวลาเราไปยึดก่อกับต้น ยางพาราเมื่อกี้เราเราตัดความยาวมาหนึ่งร้อยยี่สิบแต่พอเราม้วนเป็นสปริง มันจะเหลือแค่ แค่ อันหนึ่งคืบนะครับประมาณสิบเซนติเมตรเพราะว่าเวลาเราไป ติดกับต้นยางพาราเราจะต้องดึงออกมาอีกทีหนึ่ง นะครับอ่าดึงออกมาอีกทีหนึ่ง มันก็จะไปเข้ากับอ่าต้นต้นยางได้พอดีนะครับเราก็จะม้วนเข้ามาแล้วห้อยถ้วยนะครับไอตัวนี้มันมีประโยชน์ อ่าสำหรับ เราไม่ต้องขยับถ้วยบ่อยๆนะครับเพราะบางทีบางปีต้นยางเนี่ยมันขยายต้นมันขยายออกไปมันโตออกไป ไอ้ลวดสปริงตัวนี้มันก็ขยายตามความโต ของต้นยางพาราโอเคครับ อ่านี้ก็เป็นการสาธิตเป็นการแนะนำการทำที่รับ ถ้วยน้ำยาง เพื่อ แนะนำให้พี่น้องเกษตรกรนำไปประยุกต์นำไปปรับปรุงใช้เป็นการลดต้นทุนในการผลิต ถ้าคลิปนี้ ท่านคิดว่ามีประโยชน์อยู่บ้างก็ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตาม วันนี้ขอสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ